NoCG Channel ช่วง NoCG Game เอาละครับผมก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ อันนี้ก็อยู่ในช่วง NoCG Game นะฮะในช่วงแนะนำเกมนะครับ ซึ่งวันนี้ผมมาแนะนำเกม Soul Knight นะครับ เป็นเกมที่เล่นออฟไลน์นะฮะ และนี่คือโหมด multiplayer ฮะซึ่งเล่นแบบออนไลน์ฮะ โดยเงื่อนไขก็คือต้องเชื่อมต่อ Wi-Fi เดียวที่แหล่งที่มาเดียวกันนะฮะหรือไม่ก็เปิด hotspot นะครับ อันนี้ที่ผมทำอยู่นะฮะคือ Join Room นะฮะ เดี๋ยวอันนี้จะเป็น host เกมครับคือเราจะเป็นคนสร้างเอง อันนี้จะเป็น buff ต่างๆนะฮะ ส่วนนี้ก็จะเป็นบอสซึ่ง ผมไม่ค่อยแน่ใจ100%นะฮะ เพราะผมยังไม่ได้เล่นเอง นี่นะฮะ แล้วผมจะลองกดให้ดูนะฮะ อันนี้ผมกดถูกเข้ามานะ อันนี้ก็จะเป็น หน้าต่างเกมนะฮะ อันนี้ก็จะเป็นตัวละครนะฮะ ซึ่งผมซื้อมาแล้ว อันนี้เป็นตัวเริ่มแรกที่ทุกคนจะได้รับนะฮะ อันนี้นะฮะ ก็จะไม่ปืนนะฮะ อันนี้ก็จะเป็นฟาร์มนะฮะ เหมือนสวน ซึ่งเราปลูกต้นไม้มาเก็บเกี่ยวผลได้ฮะ อันนี้คือเราต้องมาหลังจากเราเล่นคนเดียวนะฮะในช่วงนี้เรามาสั่นเล่นได้ อันนี้ก็จะอยู่ในหน้าต่างครับ ปกติถ้าเป็นโหมด player ปกติก็จะเริ่มเกมเลยนะฮะ อันนี้ก็ซ้อมได้ฮะ อันนี้คือเราเพื่อนนะฮะ แต่ผมไม่มีเพื่อนมาเล่นด้วยฮะ เอางั้นผมก็จะออกก่อนนะฮะ ไปดูโหมดปกตินะครับ อย่างที่เห็นนี้นะครับ ผมก็จะเข้าโหมดปกตินะฮะ ก็จะเป็นเหมือนหน้าต่างเมื่อกี้เลย นี่ก็จะเป็นตัวละคร นะฮะผมก็จะเล่นตัว original ให้ทุกคนดูนะฮะ นี่ก็จะเป็นเมลการฮะ เราจะได้รางวัลประจำวันวันละ500เพชรนะฮะ อันนี้ก็จะเป็นเหมือน mission ให้เราทำฮะ เป็น quest อย่างเช่นทำลายจัดการตัวนี้ฮะ10ตัว ซึ่งเราก็ทำขนาดเราเล่นเกมฮะ อันนี้ก็ฟาร์มนะฮะ แล้วก็เก็บนะฮะ เก็บของ ก็เหมือนปลูกฟาร์มปกติฮะ อันนี้ก็เก็บเป็น บนรดน้ำนะฮะ อันนี้ก็จะเป็นที่ตักดิน เอาไว้ทำลายต้นไม้บางต้นที่เราไม่ต้องการนะฮะ อันนี้ผมก็จะปลูกต้นไม้นะฮะ ผมจะเลือกเป็น gear flower นะฮะ แล้วเราก็รดน้ำนะฮะ นี่ฮะโอ้มันก็จะโจมตีได้ทุกอย่างนะฮะ งั้นเดี๋ยวผม จะไป เริ่มเล่นให้ดูนะฮะ อันนี้ก็จะเป็นของ อาวุธที่เขาให้เราได้เพิ่มอีกอันนึงนะฮะ ฝั่งนี้ก็จะเป็นเหมือน shop นะฮะ เราสามารถซื้อของต่างๆได้ฮะ อันนี้ก็จะเป็น ห้องอีกห้องนึงนะฮะ ซึ่งมันมีหลายห้องนะฮะ เมื่อกี้ก็จะมีแบบหนึ่ง เดี๋ยวผม พาลงไปดูข้างล่างนะฮะ โอเค อันนี้ก็จะเป็นทางมาเหมือน Hall of Fame ฮะ ก็เป็นเหมือนกับเกียรติที่เราได้ต่างๆฮะ อันนี้ก็จะเป็นคอลเลคชันอาวุธแล้วก็ต่างๆฮะ แต่เดี๋ยวผมยังไม่ให้ดูฮะผมอาจจะให้ดูในภายหลังนะฮะ นี่ฮะมันก็จะมีข้อมูลอาวุธให้นะฮะข้างล่าง ว่าอาวุธที่เราจะเก็บเป็นยังไงอันนี้ผมจะเป็นแบบทดลองเล่นนะฮะสำหรับคนที่เพิ่งเล่น ผมจะเล่นนี้เพื่อเพื่อนๆจะได้รู้ด้วยนะฮะ ในความจริงเราเริ่มเกมมาจะมี0 บาทฮะไม่ใช่ 1,000 ฮะ อันนี้ก็จะเป็นปืนนะฮะที่เขาให้เรา อันนี้เราก็เก็บได้เลยนะฮะมันใช้2 energy สร้าง2 damage นะฮะตอนการยิง1ครั้งนะฮะ ซึ่ง1ครั้ง นะฮะซึ่งจากที่เห็นนะฮะมันก็จะมี2ซึ่งใช้ energy จากเรานะฮะ ซึ่งเรามี200นะฮะตอนนี้ อันนี้ฮะถ้าอยู่ใกล้ๆเราก็สามารถโจมตีธรรมดาได้นะฮะ อันนี้ก็จะเป็น skill ของตัวนี้นะฮะเป็นการใช้อาวุธคู่ฮะพร้อมกัน2อันซึ่งจะใช้ energy เป็น2เท่าซึ่งยิงพร้อมกัน2เท่านะฮะ ก็มีข้อดีข้อเสียนะฮะ อันนี้ก็จะเป็นอีกห้องหนึ่งนะฮะ ก็ถ้าเราเล่นปกติก็จะเป็นอย่างนี้เลยนะฮะ ก็จะเป็นห้องห้องแล้วมันก็จะมีของบางอย่างให้ครับเป็น lucky room ถ้าเราโดน damage นะฮะมันจะมีเกราะให้ชั้นหนึ่งนะฮะ ซึ่งเกราะสามารถฟื้นฟูได้เรื่อยๆนะฮะ เกราะแตกแล้วเลือดเราถึงจะลดนะฮะ อันนี้ก็จะเป็นเหมือนตัวบอสแล้วแต่ด่านนะฮะบางด่านก็มีบางด่านก็ไม่มี แล้วแต่ห้องนะฮะ ผมจะจัดการให้หมดนะฮะ แต่ห้องเราก็จะได้เหมือนรางวัลนะฮะเป็นเงินเหรียญแล้วก็ จะเป็น energy เพิ่มด้วยนะฮะ แท่นนี้จะเป็นแท่น Reforge นะฮะก็คือเปลี่ยนอาวุธ ได้รับอาวุธใหม่ที่เปลี่ยนจากเดิมนะฮะโดยเราก็เสียเงินนะฮะ ซึ่งเงินที่เป็นทองข้างบนฮะมีแค่เกมต่อเกมนะฮะจบเกมเราแพ้ปุ๊บมันก็จะเป็นศูนย์ใหม่ ไม่เหมือนเพชรนะฮะอันนี้ถ้าเราเปลี่ยนอาวุธมันก็จะเป็นวัตถุดิบให้เรานะฮะ เราก็จะได้เหมือนกับของต่างๆมาฮะเก็บไว้ใช้ เห็นไหม และตอนนี้ฮะเราก็ไม่มีอาวุธเหลือแล้วนะฮะ อันนี้ก็จะเป็นแท่นบอกข้อมูลต่างๆนะฮะ ในเกมจะมีไหมฮะอันนี้ก็จะเป็นหีบสมบัตินะฮะ ซึ่งเมื่อเราเปิดกล่องนะฮะก็จะมีอาวุธข้างใน อันนี้ผมจะเก็บขึ้นมานะฮะ อันนี้ปุ่มคือจะเป็นรีมิกซ์อาวุธนะฮะ ถ้าเรากดปุ่มนี้แล้วมันจะเป็นการผสมผสานอาวุธนะฮะ ซึ่งการผสมผสานอาวุธนะฮะมันจะมีเฉพาะบางปืนนะฮะซึ่งมันจะได้ปืนรูปแบบใหม่ฮะ อย่างเช่นอันนี้ฮะจะเป็นแบบ original ก็คือจะยิงนิดทีละช็อตนะฮะ อันนี้คืออันที่ผมผสมมาเมื่อกี้ฮะมันจะยิงรัวขึ้น เห็นไหมครับ ยิงรัวแป๊บเดียวก็แพ้นะฮะ ซึ่งระดับ item มันก็จะมีระดับ rare อะไรอย่างนี้ต่างกันไปด้วยนะฮะ นี่ก็จะเป็น Energy Pot นะฮะ ซึ่งก็จำเป็นกับอุปกรณ์ที่ต้องใช้ Energy เยอะๆนะฮะ ข้างหน้านี้ก็จะเป็น Warship นะฮะ ซึ่งเมื่อเราซื้อมาแล้วนะฮะ เวลาเราใช้ท่าที่จะเฉพาะตัวมันจะมีลักษณะต่างกันฮะ อย่างอันนี้เป็นระเบิดนะฮะ มันจะระเบิดศัตรูฮะ ซึ่งบางทีก็จะมีกล่องน้ำแข็งนะฮะ กล่องระเบิดอย่างนี้ ซึ่งถ้าเราลงเองก็จะโดนแช่แข็งนะฮะ เหมือนที่ผมโดนเมื่อกี้ ถ้าเราทำลายกล่องเราก็จะได้เหมือนกับเป็น energy นะฮะ แต่มันมีแค่บางกล่องนะฮะ บางกล่องก็ไม่มี อาจจะทำลายฟรีไป แท่นนี้เป็นแท่นเงินนะฮะ ถ้าเราทำลายอันนี้เสร็จแล้วเราก็จะได้เงินมาฮะ เห็นไหมฮะ ผมได้มา10 40 กว่า อันนี้ก็จะเป็นเหมือนกับอาวุธนะฮะ ซึ่งบางครั้งก็อาจจะเป็นหมูป่าก็ได้นะฮะ ให้เราขี่ อันนี้ผมซื้อมาแล้ว นะฮะ ก็จะเป็นเกาะ2แต่ความเร็วเราจะ20แล้ว HP ของตัวนี้ฮะ มีทั้งหมด12ซึ่งมันจะเป็นปุ่มฮะ บางอาวุธนะฮะจะสามารถกดสลับอาวุธได้ นี่มีฮะ ถ้ากดพลังเรา มันก็จะออกจากเกาะนะฮะ เห็นไหมฮะ ซึ่งก็ใช้ energy นะฮะ โดยอาวุธที่มันเป็นรูปสี่เหลี่ยมกล่องสี่เหลี่ยมฮะ จะยิงลูกศรมารัวๆ ซึ่งใช้ 6 energy ส่วนอันนี้ใช้แค่ 3 energy นะฮะสำหรับอาวุธธรรมดา ยิงเหมือนกับปืนใหญ่ยิงระเบิดฮะ แต่ก็ไม่เห็นกระสุนนะฮะ มันยิงไปเลย ไม่เหมือนอีกอันนึงนะฮะ มันมาเรื่อยๆนะฮะ เดี๋ยวก็จบด่านจบด่านแล้วฮะ ถ้าที่เป็นแท่งลูกศรลงนะฮะ ก็คือถ้าเราเดินเราจะวิ่งช้าลงฮะ เดี๋ยวผมมาเหยียบแถบกับดักให้นะฮะ ถ้าเหยียบแถบแล้วเราจะเลื่อนรถนะฮะ มาไปกันต่อ อันนี้ก็จะเป็น buff ต่างๆฮะ ซึ่ง buff ต่างๆจะมีผลต่างกันฮะ อันนี้เป็นขวดโหลด strength point ฮะ เราจะได้ XP เอ้ยไม่ใช่ XP สิ เลือดกับ Energy ฮะ แล้วแต่ อันนี้จะเป็น buff ต่างๆฮะ เก็บ buff ผมเก็บให้หมดเลยนะฮะ อันนี้ก็จะเป็น buff นะฮะ ความจริงเก็บได้แค่5อันนะฮะ แต่นี้มัน buff แยก เราจะเก็บได้มากขึ้นนะฮะ เราเก็บได้ก็คือนอกเหนือจากนี้นะฮะ แต่ถ้าเป็นอยู่ในเกมจริงๆนะฮะ มันจะขึ้นมาเมื่อจบด่านฮะ อันนี้ในเกมจริงก็จะเป็นรูปหมาเครื่องหมายอย่างนี้เลยฮะ เป็นอัสเจรีเข้ามาตอนแรกเป็นสีแดงฮะ แล้วมันจะมีตัวใหญ่อย่างนี้ แต่ความจริงมันมีมากกว่านี้มากเลยนะครับ ซึ่งเมื่อจบเกมก็จะมีของให้นะฮะ อันนี้มันให้เป็นเนื้อ ส่วนอีกกล่องนึง เป็นไม้ ซึ่งใช้ energy แค่0นะฮะ อย่างที่เห็นนะครับอาวุธผมหล่นไปอันนึงนะฮะ เพราะว่ามันสามารถเก็บอาวุธได้สูงสุดแค่2อันนะฮะ จะได้ทิ้งอันนึง ใส่เกาะละ เราทอดเกาะแป๊บนึง เห็นไหมฮะ มันสามารถจะได้ อันนี้ก็ ทุกๆด่านฮะ ก็จบด่าน แล้วก็ออกนี้มา อันนี้ก็จะเป็นคำแนะนำฮะ อันนี้บอกให้เก็บพลังงานไว้นะฮะ เพราะมันต้องใช้ ในการโจมตี ก็เรียบร้อยแล้วนะฮะ ซึ่งมันก็สามารถ มีเป็นไอ เลือดบอกฮะ นี่เลือด7เกราะ6นะฮะซึ่งอัปเกรดได้นะฮะ ซึ่งจะมี2 skill อีก skill นึงต้องปลดล็อกนะฮะเห็นไหมฮะแต่ละตัวจะมีอาวุธต่างกันตอนเริ่มเกมนะฮะและค่าพลังอื่นๆที่ต่างกันตามไปด้วย ซึ่งมันก็สามารถซื้อตัวละครต่างๆได้ฮะด้วย gem จะเป็นเพชรสีฟ้าๆนะฮะ ซึ่งอันนี้เป็นตัวเริ่มเกมนะฮะซึ่งก็มี skin นะฮะใช้เพชร unlock เห็นไหมครับ ก็ คงจะหมดเพียงเท่านี้นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับ และอย่าลืมติดตามช่อง NoCG ด้วยนะครับ คลิปใหม่ NoCG Game มาทุกวันศุกร์และวันเสาร์
และ NoCG กอล์ฟในวันอาทิตย์
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe ด้วยนะครับ
บ๊ายบาย